ปาดโธ่ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเสียงหึมหึมว่าซั่น เบิ่งแน่พี่น้อง สงสัยฝนสิตกแท้แล้วมื้อนี้ พี่น้องจ๋ามักเบนสุกหงอยู่เด็กๆบ่มีเวลากินข้าวแต่ไปดำนา
สบายดีป้าลุง
เป็นจังไดไข่ทำไปหาหมอ น้องทำไข่มาหามือบ่เศร้าไปหาหมอหังก็มา เจอฉีดยาไปจักเข็มทำ
เข็มหนึ่ง
เข็มหนึ่งตรวจเลือดพร้อม หมอว่าเป็นไข้หยัง
ไข้ซื่อ
ไข้ซื่อๆบ่แม่นไข้มาลาเรียบ่
ๆยังไข้มาเลย
อ๋อ บ่จักไข้มาลาเรีย พี่น้อง หมากเบนเบิ่งแน่ สุกโพดสุกโพเบิ่งแน่นี่ แซ่บแซ่บคือวิภูมากินเหรอ เด็กๆบ่ว่าง เบิ่งแน่ นี่สุกใต้ต้น นี่ พูน สุกหงอยู่ท่านผู้ชม หมากเบนสุก อืม พูน สุกเต็มต้นมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องหวานเด้ มันหวานเด้มันบ่เปรี้ยวเด้หมากสุกมันหวาน อืมหลายกระดอก อืม เบิ่งนะ
อยู่ล่างมันก็เกิด
นี่ อยู่ใต้ต้นไหมเนี่ย ชุกคงอยู่เนาะ อืม ปาดทำงานของเจ้านะ มันบ่ได้สูงนะพี่น้องต้นต่ำๆหนึ่ง หวาน สงสัยซิมอนพอใจบ่ได้มากินหลายมื้อแล้ว ข้าตะลำหน้าท่านผู้ชม อืม นี่ง่ายแฮง มีคนบอกว่ามีเบี้ยมันเขาเจ้าขายบ่ มันบ่มีเด้อพี่น้องมีแต่เบี้ยตามป่า เบิ่งนะ
เบี้ยพอบ่ มีเบี้ยพอบ่
ได้เบี้ยมันนะ ในมันหล่นมันก็เป็นเบี้ย นี่พี่น้อง มันบ่ได้สมนะมันหวาน นี่ขันหมากดิบมันแบบนี้สม
แบบสี
สมอมฝาด
สีเขียว
อันนี้หมากเคิมมันเนาะก็หวานหมากเคิมหวาน
นี่ยังมาเพิ่มอยู่
นี่หมากซุกคักแดงนี่ หวานคักพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าเก็บขายเด้ ตามตลาดก็มีขายอยู่ อืมทำไง สุก หวาน คุณยายเมื่อนั้นก็คุณยายมาเก็บกินอยู่ เนี่ย พี่ๆท่านผู้ชม อืมพี่ง่าพี่แห้งกระดก เห็นแต่ต้นเดียวดกสู่ปีแต่ว่าต้นอื่นก็บ่ค่อยเป็นเนี่ย นี่ ท่านผู้ชม หลายคนก็สิเคยกินอยู่เนาะถ้าเป็นต่างจังหวัดหรือว่าภาคอีสาน แต่ว่าคนในกรุงเทพหรือว่าคนในเมืองก็สิบ่ค่อยรู้จัก เขาภาษาไทยบ่มีก็บ่รู้ว่า เขาเอิ้นว่าหมากอิหยัง หมากตะคบแม่นบ่คบได้ยินแต่ว่าหมาก หมากตะขบแม่นบ่ เนื้อมันสีสีเหลืองเลยนี่พี่น้อง เนื้อมันเหลือง อ้อ เนื้อข้างในมันจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าเม็ดมันสิกรอบ เบิ่งนะ มื้อน่ะคุณยายกลับมากิน คุณยายมาจอง อืม มันจะหน่อยอย่าง สุกหุ่งเนี่ยท่านผู้ชม พูน สุกหลายครับ แสดงว่าซีมอนบ่ได้มากินหลายมื้อเบิ่งได้ทั้งพุ่น งานทั้งพุ่นก็สุกสุก ไปทำปะ ไปเบิ่งซีมอนพอใส่โลกา ปลามันนี่แหละมันสุกหลายก็กินน้ำบ่ทันกันล้นน้ำบัดเนี่ย เบิ่งแน่พี่น้องมืดฝนนะ มืดฝน เป็นคู่เป็นคู่ทั้งพุ่นมันสิตกแล้ว เมื่อกี้นี่ฟ้าห้องหึมหึม กินแล้วพักผ่อนยังบ่ทัน บ่ทันได้รับซ้ำ ฮอดเวลาทำงานอีกแล้ว บ่มีก็ว่าสิลงไปดำนาอยู่เด้อ ฝนสิตกพยายไข่ยังสูบน้ำเนี่ยละ บ่ได้ยินฟ้าห้องติ พยายไข่สูบน้ำใส่ตะกร้า เบิ่งแน่พี่น้องมันมืดนะ มืดพุ่นน่ะ เพิ่นก็เบิดตาหนึ่ง
หายไปจักหมัดเลย เป็นคือลกบ่เบิด
เขาจ้งไว้เฮ็ด แนวเขาปลูก สิมอน เบิ่งในหมาก็นั่งให้นอนให้กำลังใจอยู่นี่ มันบอกว่าสู้ๆนะ อืม
หายจักหมัด
ลกก้าพงพี่น้องจ๋า พุ่นแต่ดีแต่มันเป็นดินทรายเนาะ เตมันก็โคบโคบออก ได้จักร้อยเจแล
ยัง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  ยังบ่ทันได้จักร้อยเลยค่ะ
เขาเลยหอดร้อยบ่
มา กับบ่แล้วเนาะคันฮอดร้อยก็ยาแต่ว่า
กินข้าวเที่ยงแล้วกับพักผ่อนจักหน่อยก็ลงไปยาวต่ออีกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เพิ่นลกกาหลายๆเพิ่นก็สิลงไปดำหน้าแรงเด้ กาเพิ่นเหลือบ่หลายเพิ่นเลยมาลกไว้
ไอ้จ้อยไปประคองบ่
อืม เจแหล่แบ่งให้ว่าให้ได้คนละสี่สิบมัดว่าซั่น ถ้าได้คนละสี่สิบมัดน่ะพอดำเนาะ
สามสิบหกมัด
สามคนก็ร้อยยี่
เขานับไปเลยเขานับไป
ดีแต่บ่แดดพี่น้องมื้อนี้
เนาะมื้อนี้บ่
ครึ้มอยู่เบิดมื้ออันนี้ก็ฝนเตรียมสิตกอีกแล้ว มื้อเช้านี่ฝนตกเด้ บรรยากาศดีบ่ฮ้อนเหมาะกับการ ลกก้าดำนา แต่ว่าดำนานางอันนางย่าดำแล้วพี่น้องนางบ่ไหว
สามสิบเจ็ด
นางเจ็บแผลนางนางว่า
สามสิบเจ็ดมัด
แต่ว่าลกก้านี่นางสิเป็นคนมัดเนาะ ที่เหลือก็เป็นคนลกนี่ แล้วแต่พุทธนัด สิยืนลกหรือสินั่งลกหรือสินอนลก
ก็ลกเทื่อละหนึ่ง
พอใจได้จักมาแล้วพอใจ ฮะ ฮะ หังก็ได้สี่มัด ให้ได้พลสี่สิบหังก็ได้สี่มัด
ก็ได้แต่หอย ได้แต่นี่
ตื้มเลขศูนย์เอาบ่ พอใจหังก็ได้สี่มัด
น้ำใส่ร้องอีกสิบ
นี่ แต่ว่ากาเพิ่นกาโอเคอยู่พี่น้อง เนาะดีแต่มันเป็นดินทรายลกกาแห้งกาพงเขาเจ้าว่ามันบ่เปื้อน
สำบาย
อืม ลาก เขาบอกว่าลกกาพงมันบ่เปื้อนเจ้าคืออกโลกอยู่
ไอ้มอนอันนี้บ่
แล้วแต่ผู้มักบางคนก็สิมักแบบลกแห้งๆเนาะ แต่ว่าลกน้ำมันก็ดีอย่างหนึ่งแต่มันก็สิเปียก อันนี้ครับมันแห้งมันก็ลกง่ายครับเป็นขี้ตมก็ลกยากอีก เนาะ คันแห้งแล้วโอเค
ฉันเป็นตมแห้งพอดีแต่โช
ดีแต่มันบ่แดดครับมันแดดเพิ่นก็สิได้ตัดหางไปแช่น้ำก่อนมันสิเหี่ยว
บรรยากาศดีนะวันนี้
เออบรรยากาศดีแล้วก็ลมแบบเย็นๆสบายๆ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงพระห้องฮึมโลด
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกบ่
รอลุ้นว่าฝนสิตกบ่ บางคนเขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำนาก็มีเด้
ก็
บ่มีน้ำเขาเจ้าผู้หน้าดินทรายหน้านอนบ่มีน้ำดำ เมื่อคืนนี่ก็ตกพอเปียกพอซุ่มเนาะมื้อเช้านี่ ตกบ่แห้ง
อ๋อจะตื่นไปได้
นางเป็นแผนกอามัดพี่น้อง ลูกนางก็เป็นอ่าคนลก
ตื่นตีสี่เลย ตื่นมา
ถามถามด้วยไอซิมอนน่ะได้จักมัดแล้ว
ไอสมอนจังหวัดเลย
ซิมอนอันลกได้ห้าพรไซลกได้สี่
สี่สิบห้า
เอาสู่เขาพรไซสู่เขา ได้สี่สิบมัดเลยอยากไปไสก็ไปโลดไปเล่นน้ำก็ไปโลด ซิมอน เจ้าในใส่เสื้ออันด้านหน้าด้านหลังในใส่กลับด้าน โอ้
ใส่ทางนี้ก็กลับด้านใส่ทางนี้ก็กลับด้าน
เอามันบ่มีอันอันนี้บ่ในคอมันนะ
นี่นี่ข้างหลัง
แม่นบ่มันคือดึงไปข้างหน้าซะ
จัก
บ่เมื่อนั้นผู้ใดใส่พอใส่ใส่แล้วมันใส่กลับด้านแล้วมันดึงอันเด้ แล้วทีนี้มันก็เลยแบบ
อยู่
กลายเป็นข้างหน้าเป็นข้างหลัง ฟ้าวน้ำโลกก้า น้ำก็สิแห้งป่า
ยากนำลูกนะ
สีดำหน้าแล้งกะก้าบ่พอนาได้ลกก้า เนาะ คันแบบ ได้ลกก้าหลายก็สิดำทั้งเช้าทั้งแลงพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่มีนะจ้างลกเนาะมื้อนี้อันได้คนงานลกก้าสองคน บ่แม่นได้สามร้อยมัดละบ่ เขาเจ้าลกรอบเช้าได้ร้อยกว่าแหละ รอบเช้ารอบแลงก็สิได้ บ่ต่ำคนละสองร้อยสองคนก็ปาไปสี่ร้อยมัด ซ้ำสีดำเนาะ
ที่ดินก็ติดลาย
ถ้ามีคนลกกาก็บ่ยากเนาะดำเช้าดำแลง แต่อันนี้เพิ่นบ่มีคนลกกาเพิ่นก็ลกเอง ยามมื้อเช้าแล้วก็ดำ
บ่มีคนลุก
ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า มื้อใดไอ้ลกกาได้หลายเพิ่นก็ดำทั้งแลงพร้อมเมื่อวานนี่ก็ดำหน้าแลงพร้อม แต่ว่ากาเพิ่นก็งามอยู่เด้ แต่ว่าอยากสั่นก็ของข่อยว่ะ
เสียงคนบ่ล่ะ
ฝนบ่นะเอิดๆนะ
คนหรือลม
เสียงฝนเหรอวะ บ่
เราแอกวันนี้
ฝน แต่มันพันมาหอดแล้วก็ฟ้าลก
มาก
เสียงฝนมาแล้วท่านผู้ชม
เสียงลุกเลย ถ้าลุกบ่แห้งก็พอดีเปียกได้นี่นะพอดีลุกยากแห้ง
โอ้ยคันตกบ่แห้งก็เป็นขี้ตมก็ลกยากอีกแล้ว เตบอกเลยมันสิเป็นปุ่มเป็นปุ่ม เนาะคันมันตกแห้งมันก็ลกง่ายอยู่
เออ ตกพอดีขี้ตมนี่โอ้ย
อันนี้มันผงมันก็โอเคลกง่ายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยู่กัน สามสี่แม่ลูกเพิ่นเพิ่นก็ไวเด้พี่น้องดำนาก็ไวพอพร้อมกันพร้อมกันเฮ็ดลกกาก็พร้อมกันมันก็ได้หลายไวเนาะ
หายคนหนึ่ง
ป๊าดคือมืดมาคักแท้
จะลุกให้ข่อยไปทำข่อยสิจะ เกี่ยวเขาแล้วไปสิขายเขา
มัดอะไร
มัดละสิบบาท
สิพ่อข้าใหญ่บ่ทำเหรอ ฮันก็ไปหาหมอมา มาแล้วได มาแล้วเอิดเอิด
แน่ใจ
อืม นั่น ฝนหรือลมมาก่อนเนี่ย
ลงมาก่อน
ลมบ่
ฝนมาทีหลัง
นะคือเอิดอยู่ฮะเป็นตาย่านแท้ เอาฟ้าวฟ้าว อย่าบอกนะฝนมาแล้วแล่นหนีนี่ โอ้ยคันอ่า ฝนตกฟ้าบ่ห้องกับใครพี่น้องก็เฮ็ดได้คันผ้าแตกผ้าห้องแบบบ่กล้าอยู่เด้ข่อยแล่นก่อนแล้วเด้อข่อย
ก็ขนาดเลย
เออ
หมูคาคณะกับปังยันคณะยันหมูคณะ
ไม่เอาคืออย่างผ่าเตะ
เอาผ้าแตกกับผ้าผ้าตัว
พูด เขาเลิกกูให้
อ้าวคือไปลกตรงใจกลางก่อนบอกคือบ่ลกแต่ขอกไป
มามามา
ฮะ
ไปเนาะ
คือเล็มอ่ากินไปคือบ่งแท้ ลมมาก่อนบ่แม่นฝนลมมา
เอาไปใส่จะบ้างเลย
มึงแน่พี่น้องอ่าลมน่ะมึงแน่ อากาศมันเย็นมึงแน่ นี่ ใบกาปิงแวดแวดอยู่ ท่านผู้ชม บ่มีจะให้ดู มันลมและมืดฝนเนี่ยนี่เห็นบ่
บ่แม่นลมมาพัดเลยสิกายเลยเหรอ
โอ้มันไหลลงใต้ดิเนาะ
เมื่อคืนนี้ว่าสิตกแล้วมืดลมพัดเพราะว่า
มันไหลลงใต้คันตกก็สิไปตกใต้มันสิกายแล้วนี่ คันมันไหลขึ้นเหนือนะอันนั้น
เมื่อคืนนี่ก็ลมพัดไปพัดบ่
อันนี้คือครอบครัวเจแหล่ ของยายลีอันตะกร้าเพิ่นนะหังกระสูบน้ำใส่เมื่อกี้ทึ่นๆ ซีมอน มักเบนสุกเต็มต้นอยู่คือวิเฟกไปกินเหรอ มันสิหล่นหมดแล้วสุกหลายอีหลีหลอเด้
เขาว่ามันหวาน เขาว่ามันหวานโพด
มันหวานเนาะหวาน มักเบนต้นนี้หวานหวาน
กับมันเอาไปตำสมใส่ปลาแดก
จักยังบ่เคยต่ำจักเทื่อ
ตำใส่ปลาแดกเสียบให้เสียบ
ฮะ ฝนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่ามา
เอ๊ะมาเลย
เออเริ่มฝนตกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีก็สิวิ่งก่อน ฟ้าคือลมแห่งเป็นตาย้านแท้นะ
ปิดละปิดเด้อคุณนะ
อย่าปิดละปิดเด้อมันอาครับ
เอามาถือทำ ฝนมาแล้วท่านผู้ชม เนาะ เบิ่งในลม
เลยหกมัดแล้วเนาะ
เบิ่งในก้อนเมฆอ่ะ พูด ฝนปล่อยๆลงมาแล้วท่านผู้ชม มืดจนสิบ่เห็นหยังเลยเด้
งัวก็ถือคนงัวก็เยอะเยอะ
งัวสิตายหนาวสิมอน ไปเอาเข้าคอก มันบ่ได้ถือกับฝนคือควายเด้
ช่วยแน่ช่วยแน่ ฝนมาแล้ว
ว่าสิลงดำหน้าน้ำเขานี่ ดำหน้าตากฝนนี่อันแข็งเด้ หน้าแข็ง น่านผ้าห้องเห็นได้ยินบ่ มาแท้แล้วหึมหึม
อืมเอาพอ
บรรยากาศดี ยามมื้อเช้าดำหน้าตากฝนยามมื้อแลงลกก้าตากฝนท่านผู้ชม
ตากฝนที่เขาตากแดด
อ่ะสู้เขาสู้เขา เขายายรุ่นเขาดังดำเช้าดำแรงเนี่ย
เขามีกะ มีกะ
มาแล้วออกสอง
เป็นอะไรลูกเขาก็เลื่อน
ฝนปล่อยๆลงมาพี่น้อง
เป็นอะไร
เลือดเลือดเขาเปล่า
จะได้เลือดบ่
เจ้าก็ไปดูขึ้นไปทำ
เจ้าก็บอกเขาเจ้าว่าตัวดูดไปแล้วเป่งจะค่อยฟื้นเด้อ คนงานกับหลายวัยรุ่นก็ได้มาสามคน
อืม
อันนี้ของเขาเด้อ
กะร้อยมัดนี่บ่ได้พอดำเลยพี่น้องมือหนึ่งนะเบิด
อืมบ่พอ
มันต้องร้อยกว่าหรือสองร้อยพุ่น
บนโลกว่าหามอ่ะมองมองงูกงแล้วก็จับเอากับ
ฝนมาแล้วพี่น้อง
ไล่ไก่
ทำประเมินประฝนมาเนี่ยนี่ ตอนนี้ปล่อยๆอยู่นี่เปียกเริ่มเปียกแล้วนี่
ไปแม่ลูกอย่าตากฝนเนาะ
อย่าตากฝนมา หรือเสียเอาเงินค่ายาก่อนบ่ ลกซะ แล้วให้คู่ละห้าบาท ไว้ๆฝนแห้งมาแล้วนี่ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วสบายดี อ่ะลกลกลก
เล่นทำแล้ว